หนี้นอกระบบครับปัญหาร้อยปีพันปีครับอีกกี่ปีรัฐบาลก็แก้ไม่ได้แล้วก็ยังไม่มีหน่วยงานไหนนะครับหรือว่าแบงก์ชาติเข้าไปแก้ได้ครับสาเหตุมันเป็นเพราะอะไรเดี๋ยวเรามาคุยกันใน อี พี นี้ครับ
สิบสาม Talk ครับ รายการความรู้สาระเสียงบ่นและไม่มีสาระครับ กับนาย สิบสาม ดอกเตอร์วัชรพงศ์ตันพรชัย
สวัสดีครับคุณอยู่ในรายการ สิบสาม Talk นะครับกับผมดร.วัชรพงศ์ตันพรชัยนะครับวันนี้เนี่ยเราจะมาคุยกันเรื่องของหนี้นอกระบบจริงๆหนี้นอกระบบเนี่ยผมเคยคุยไปแล้วครั้งหนึ่งนะครับในรายการ The Rural Reflection ซึ่งมันจะค่อนข้างเป็นรายการที่เราอะพูดถึงชีวิตต่างจังหวัดเยอะๆแต่ก็ไม่ได้มีเวลามีประเด็นมาทำเลยเที่ยวนี้ก็เลยมาทำนะครับใน สิบสาม Talk อีกครั้งหนึ่งโดยที่จะมาสรุปภาพรวมและบอกถึงปัญหานะครับเผื่อว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์เนาะเพราะว่าหลายท่านที่นั่งกำหนดนโยบายบางทีก็อาจจะไม่ได้เข้าใจลึกซึ้งนะครับถึงชีวิตของคนที่อยู่ต่างจังหวัดและคนหาเช้ากินค่ำก็เลยจะเอาเรื่องนี้มาคุยกันนะครับให้ฟังในรายการนี้อันนี้น่าจะยาวนิดนึงเนาะเอาละเรามาทำความเข้าใจก่อนนะครับว่าอันดับแรกเลยว่าหนี้นอกระบบครับที่รัฐบาลพยายามจะแก้เนี่ยมันคืออะไรคือหนี้นอกระบบเนี่ยมันก็คือหนี้ที่ไม่ได้อยู่ในระบบที่ไม่ได้ไม่ได้อยู่ในระบบเนี่ยหมายความว่าไม่ได้กู้ผ่านสถาบันการเงินครับที่มีหน่วยงานรัฐหรือองค์กรอิสระได้รับความนิยมในการกำกับดูแลนะครับมันก็จะเป็นหนี้ที่เรียกว่าเป็นหนี้จากภาคครัวเรือนเอกชนให้กันเองแบบนี้นะครับแต่ว่ามันนอกระบบเพราะว่าหนึ่งนะครับมันเป็นผู้ให้ที่ไม่อยู่ในระบบสองครับมันมีความผิดกฎหมายตั้งแต่เรื่องของอัตราดอกเบี้ยครับแล้วก็เรื่องของวิธีการในการทวงหนี้นะครับเพราะฉะนั้นหนี้นอกระบบเนี่ยจะได้รับความนิยมมากครับเพราะสาเหตุหลายประการโดยเฉพาะในสังคมจริงๆไม่ใช่แค่ต่างจังหวัดนะผมว่าในเมืองนะครับในตลาดใหญ่ๆนะครับหรือว่าในพื้นที่ที่แบบคนต้องการใช้เงินน่ะมันมีตลอดเวลาครับแล้วหนี้นอกระบบเนี่ยมันก็จะได้รับความนิยมเพราะว่าหนึ่งเลยมันง่าย นะครับคือคนเขาเนี่ยไม่ได้กลัวนะครับว่าดอกเบี้ยเนี่ยมันจะเท่าไหร่แต่ส่วนใหญ่ที่กลัวเนี่ยคือกลัวไม่ได้เงินนะครับเงินกู้เนาะก็คือว่าเป็นการกู้นอกระบบมาครับมันแบ่งออกเป็นแบบนี้นะครับหนึ่งกู้เป็นตัวเงิน แล้ว ผ่อนชำระนะครับแล้วคิดอัตราดอกเบี้ยกันไปจะเป็นรายวันรายเดือนอะไรก็ว่ากันไปครับ สองครับเป็นระบบผ่อนสินค้าคุณจะเคยได้ยินเนาะไอ้แบบนี้คุณจะเห็นตามละครไทยคือมันอยู่ในวิถีชีวิตคนไทยไปแล้วนะครับเช่นอบังเอามุ้งมาขายครับแล้วก็ให้ผ่อนอบังเอาเครื่องใช้ไฟฟ้ามาขายหรือไม่ต้องเป็นอบังแล้วคนไทยด้วยกันเนี่ยแล้วก็ให้ผ่อนครับแล้วเก็บเป็นรายวันหรือบางทีอาจจะเก็บเป็นแบบรายสองวันสามวันก็มีนะแต่อัตราดอกเบี้ยเนี่ยสูงเกินกฎหมายกำหนดแน่นอนสามครับเป็นแบบเอาสินทรัพย์ไปค้ำประกันอันนี้ก็จะใหญ่ขึ้นมานิดนึงเช่นเอาที่เอาตึกเอาสินทรัพย์มีราคาไปวางไว้นะครับแล้วก็ไม่ได้ทำการจำนองหรือว่าอะไรนะเหมือนเอาโฉนดไปวางไว้เฉยๆแล้วก็คิดอัตราดอกเบี้ยข้างนอกหรือบางทีนะครับคือไปทำขายฝากที่ที่ดินอัตราหนึ่งแต่ว่ามาเก็บ ข้างนอกอ่ะคุยกันอีกแบบนึงถึงจะให้แบบเนี้ยอย่างเงี้ยมีครับก็คืออันเนี้ยก็จะเป็นประมาณสามรูปแบบที่เราเห็นกันอยู่สำหรับหนี้นอกระบบอ่ะอย่างที่ผมบอกเมื่อกี้ผมพูดไปแล้วนะสาเหตุที่มันได้รับความนิยมเพราะว่ามันง่ายหนึ่งเลยนะคือมันง่ายและมันเป็นปัจจัยสำคัญมากนะครับความง่ายของหนี้นอกระบบเนี่ยนะครับมันแค่สมมุติว่าคุณอยากได้คุณรู้จักมีคนแนะนำไปเซ็นแกลกเดียวครับบางคนไม่อ่านสัญญาด้วยซ้ำไปรับเงินหรือบางทีอ่ะไม่มีการเซ็นด้วยซ้ำไปแต่รับเงินนะครับแล้วก็จะมีคนของทางเจ้าหนี้มาเก็บนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยความนิยมของมันเนี่ยมันมาจากความง่ายคุณลองคิดดูนะว่าถ้าคุณจะยื่นสินเชื่อกับธนาคารครับ คุณต้องใช้เวลากี่วันกี่เดือนครับบางทีเป็นเดือนบางคนเผลอๆครึ่งปีนะครับมีนะครับแล้วคุณลองคิดถึงผู้ประกอบการรายย่อยนะครับซึ่งเป็นโครงสร้างหลักๆของประเทศไทยคนเหล่านี้นะครับไม่รับเป็นเงินเดือนไม่อยู่บนระบบภาษีนะครับเพราะฉะนั้นน่ะหลักๆเลยที่แบงก์อยากได้อะครับคือเรื่องของความเข้าใจในสถานะทางการเงินของตัวลูกค้าการเดินบุ๊กแบงก์อะไรเงี้ยซึ่งเขาไม่มีเงินเขาวันชนวันเพราะฉะนั้นการได้เงินกู้มาหมุนนะครับมันทำให้ชีวิตเขาไปต่อได้เพราะฉะนั้นหนี้พวกนี้มันง่ายเขาถึงไม่แคร์เรื่องของดอกเบี้ยเลยครับแล้วก็ที่สนใจก็คือสนใจว่าจะได้เงินหรือเปล่านะครับความน่าสนใจของหนี้นอกระบบเนี่ยมันอยู่ที่ว่ามันมีผู้กู้และผู้ให้กู้จำนวนมากครับปราบเท่าไหร่นโยบายภาครัฐปราบเท่าไหร่ก็ปราบไม่หมดเรียกหน่วยงานเอาตำรวจมาคุยเอาแบงก์ชาติมากำกับดูแลครับเรียกธนาคารพาณิชย์เข้ามาก็เท่านั้น เหตุผลเลยนะครับเพราะอย่างที่บอกครับว่าธนาคารพาณิชย์ไม่สามารถปล่อยกู้ได้ครับตามแบบที่เหมือนเอกชนที่เป็นเจ้าหนี้นอกระบบเป็นคนปล่อย ติดด้วยหลายอย่างมากๆนะครับและที่สำคัญคือเรื่องของระยะเวลาคือมันไม่มีลูกหนี้ที่ไหนอะที่อยากจะจ่ายดอกเบี้ยแพงหรือโดนแบบว่าผู้มีอิทธิพลมาข่มขู่ตลอดเวลาเราต้องหาเงินตลอดอะมันไม่มีครับแต่ชีวิตมันเลือกไม่ได้ไงเพราะฉะนั้นถ้าเข้าใจตรงนี้ครับสิ่งหนึ่งที่เกิดขึ้นก็คือเราต้องไปนั่งดูเรื่องของที่เขาเรียกว่าหลักเกณฑ์การกู้ครับหลักเกณฑ์การกู้เนี่ยเวลาภาษาธุรกิจนะครับทางการเงินเนาะเขาเรียกว่า criteria criteria เนี่ยนะครับมันก็คือหลักเกณฑ์ในการพิจารณาลูกค้าหนึ่งคนเวลาเราเอา criteria เข้ามาเนี่ยมันจะลิงก์กับโมเดลที่ใช้อยู่นะครับเป็นแบบโมเดลสำหรับการให้ค่าน้ำหนักเพื่อดูว่าคนเนี้ยสมควรได้รับสินเชื่อนั้นๆหรือเปล่านะครับถ้าใครไปศึกษาเรื่องนี้เขาจะเรียกมันว่า credit scoring model ไอ้ credit scoring model เนี่ยมันมีหน้าที่ในการ set standard ครับว่า standard ถ้าให้ค่าน้ำหนักแล้วคะแนนเกินเท่านี้คนคนนี้ถึงจะมีสิทธิ์นะครับในการรับสินเชื่อซึ่งอันเนี้ยยากมากสำหรับแม่ค้าที่ผมบอกเนาะแม่ค้าหรือแม้แต่สาวโรงงานนะครับที่ต้องการใช้เงินคนเริ่มต้นทำธุรกิจเพราะว่าการจะยื่นกู้เนี่ยอย่างน้อยคุณต้องเดินบัญชีการเดินบัญชีเนี่ยบางทีอะครับธนาคารอาจจะต้องการไปถึงหกเดือนหรือถ้าเป็นธุรกิจขนาดเล็กบางทีอาจจะต้องมากกว่าหนึ่งปีเป็นต้นไปนะครับถ้าจดบริษัทเนี่ยเขาต้องมานั่งดูว่าบริษัทเปิดมาแล้วกี่ปีนะครับมันมีระยะเวลาเพราะนั้นไม่มีทางเลยครับ ที่จะเข้าถึงแหล่งเงินทุนขนาดนี้ ต่อให้ภาครัฐออกดอกเบี้ยจูงใจมาก็ตามครับ มันมีดอกเบี้ยที่ถูกมากๆเลยการกู้แบงก์อ่ะ แต่เขาไม่กู้กันไม่ใช่เพราะว่าเขาคิดไม่ได้นะครับ คนจะกู้อ่ะเขาคิดดอกเบี้ยเขารู้อยู่แล้วว่าได้หรือไม่ได้ แต่ปัญหาก็คือว่าดอกเบี้ยถูกไม่มีความหมายครับ ถ้ากู้ไม่ได้ อันนี้ต่างหากคือมูลเหตุหลักนะครับที่ทำให้เกิดขึ้น เพราะฉะนั้นธนาคารพาณิชย์เองนะครับ การตั้ง scoring model หรือตั้งค่าเฉลี่ยเนี่ยมันจะอ้างอิงตามความเสี่ยงครับ ความเสี่ยงที่มันมีวันนี้มันคิดจากอะไรครับ หลักเศรษฐศาสตร์ได้ง่าย เสี่ยงสูงครับ ผลตอบแทนก็ต้องสูงเนาะ ปัจจุบันนี้อัตราดอกเบี้ยนะครับของกฎหมายกำหนดเนี่ยให้ไม่เกินร้อยละสิบห้านะครับ และในธนาคารพาณิชย์เนี่ยบางบางสินเชื่อประเภทเนี่ยอาจจะต่ำกว่านั้น แล้วก็ถ้าเป็นในเรื่องของหลังจากกู้แล้วเรื่องของการผิดรับชำระเนี่ยมันจะเป็นอัตราอีกอัตราหนึ่ง แต่ไออัตราเนี้ยส่วนใหญ่อะครับประมาณเดือนละนะครับบาทกว่าๆเนี่ยคือ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปีเนี่ย ผู้บริโภคส่วนใหญ่ที่อยู่ตามต่างจังหวัดเนี่ยกู้ไม่ได้ด้วยเหตุผลที่ผมบอกมาทั้งหมด ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของไม่มีการเดินบัญชีระยะเวลาในการเปิดกิจการหรือว่าอะไรเงี้ย ถ้าเรื่องนี้ไม่เข้าใจนะครับ แก้ปัญหา สิบ แบงก์ชาติก็แก้ปัญหาเรื่องหนี้นอกระบบไม่ได้ เพราะฉะนั้นมันติดเพดานนี้ครับ พอมันติดเพดานนี้ปั๊บนะครับ สิ่งที่เกิดขึ้นคือแบงก์เขาก็ดูความเสี่ยงนะครับ ตามดอกเบี้ยที่เขาได้ด้วย ใครเฉลี่ยหรือ standard มาตรฐานที่เขาเซตเนี่ยมันก็ค่อนข้างสูงเนาะ แล้วก็ระยะเวลาเพราะผู้อยากกู้มันมีเยอะ ยิ่งในสภาวะเศรษฐกิจที่ไม่ดีนะครับเขามีคำพูดในการแบบว่าเวลาสภาวะเศรษฐกิจไม่ดีเนี่ยธุรกิจที่จะเฟื่องฟูที่สุดคือธุรกิจเงินกู้นะครับ ประเทศไทยตอนนี้ข้ามจุดนั้นไปแล้ว ในปี สองพันยี่สิบสี่ นะครับ แล้วก็มีแนวโน้มว่าจะดิ่งกว่านั้น แต่ว่าอันนี้ไม่เป็นไรเราไม่พูดถึงวันนี้เราพูดถึงเรื่องของหนี้นอกระบบไปก่อน ดังนั้นเนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นตามมาก็คือดอกถูกแค่ไหนก็กู้ไม่ได้ครับ จึงเป็นโอกาสให้กับใครครับ เจ้าหนี้นอกระบบครับ ดอกเบี้ยต่อวันร้อยละยี่สิบนะครับ เขาก็ไม่กลัวนะ เขาสู้นะบางคนนะ เพราะว่าอยากได้เงินคือไม่สนข้างหน้าละ เอาชีวิตรอดให้ได้ในวันนี้ก่อน นี่คอนเซปต์ของคนหาเช้ากินค่ำอะครับ คราวนี้สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่าพอมันเป็นแบบนี้เราก็เลยจะเห็นข่าวมากมายเลยครับว่าโอ้มันมีเจ้าหนี้นอกระบบ เรามีเน็ตไอดอลที่เป็นเจ้าหนี้นอกระบบอะไรแบบนี้เนาะ ซึ่งบางทีอัตราดอกเบี้ยเนี่ยสูงถึงต่อวันนะร้อยละยี่สิบต่อวันมีนะครับ มีแล้วลักษณะหนึ่งที่ผมสนใจมากๆและอยากมาคุยเลยก็คือว่า คนที่ไปออกรายการส่วนหนึ่งนะ เราจะเห็นว่าเฮ้ย เขาจ่ายต้นอะ คือจ่ายตังอะเกินต้นไปแล้ว เป็นลูกหนี้ที่ดีมาก เวลาอยู่กับเจ้าหนี้นอกระบบแล้วไปร้องเรียนภาครัฐเขาเป็นเจ้าหนี้เขาเป็นลูกไม่ใช่เขาเป็นลูกหนี้ที่ดีนะครับ หลายหลายคนแต่ต้องยอมรับนะประเทศไทยลูกหนี้ที่ไม่มีเยอะไม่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 ใช่ไม่มีไม่ดี มีเยอะมากครับ เช่น คุณจะเคยได้ยินคำนี้เนาะ ไม่มีไม่หนีไม่จ่าย เพราะฉะนั้นอย่างที่ผมคุยกันโดยสรุปแล้วเนี่ยวันนี้อัตราดอกเบี้ยมันทำให้ธนาคารนะครับ ตั้งประกันไว้สูงมาก แล้วต่อให้เขาเพิ่มอัตราดอกเบี้ยได้จริงตามกฎหมายกำหนดนะครับ คนที่มีหน้าที่กำกับดูแลอย่างแบงก์ชาติเนี่ยก็ต้องเข้าใจในระบบบริบทนี้นะครับ แล้วไปคุยกับธนาคารพาณิชย์ทั้งหมด ถึงจะสามารถแก้ปัญหาได้ว่ามันต้องทำให้ปล่อยง่ายขึ้น ถ้าปล่อยยากแบบนี้ครับ มันก็เรียกว่า คือแค่ออกแคมเปญมา หรือแค่คิดตั้งต้นเนี่ยก็เรียกก็เรียกว่าแบบมันไปต่อไม่ได้แล้ว เพราะว่าอย่างที่บอกครับ อย่างผมพูดคำเดิมซ้ำนะ ถูกแค่ไหนถ้ากู้ไม่ได้ก็เท่านั้นนะครับ อันนี้คืออัตราดอกเบี้ยแล้วหลักเกณฑ์นะครับ แล้วนอกจากนั้นนะครับที่มีปัญหาตามมาอีกอย่างหนึ่งนะคุณรู้ไหมก็คือว่าไอ้ประเภทสินเชื่อเนี่ยที่เป็นสินเชื่อแบบนี้มันเป็นสินเชื่อเพื่อการอุปโภคบริโภคความน่ากลัวของสินเชื่อประเภทนี้แบงก์ไม่ค่อยอยากได้เพราะอะไรรู้ไหมครับไม่มีหลักประกันอะไรเลย ก็ส่วนใหญ่เป็นการกู้แล้วก็ไปใช้กินจ่าย เวลาเหมือนคุณทำบัตรกดเงินสดอ่ะคุณยังใช้ระยะเวลาประมาณนึงนะครับแต่นั่นคือคุณก็ต้องมีหลักฐานประมาณนึงเนาะเพราะฉะนั้นพวกนี้ครับแบงก์เนี่ยไม่ค่อยอยากได้เพราะอย่างที่บอกความเสี่ยงสูงครับผลตอบแทนไม่คุ้มค่าและปลายทางครับระบบยุติธรรมของเราเนี่ยมีปัญหา ในแง่ของการที่แบบ คือมันไม่ไม่ใช่ว่าระบบมันมีปัญหานะครับแต่มันไม่ใช่แค่ระบบความล่าช้าแต่มันพูดถึงปลายทางสมมุติว่ามีคนมากู้ยืมเงินคุณเนาะเอาแบบเคสทั่วๆไปนะ กู้เงินคุณไปเสร็จปั๊บไม่จ่ายครับพอไม่จ่ายเนี่ยเข้าสู่กระบวนการศาลศาลก็จะให้ไกล่เกลี่ยจนถึงฟ้องกันนะครับขึ้นบัลลังก์สืบพยานกันจนคุณชนะมาคดีพวกนี้เขาเรียกคดีแพ่ง คุณได้กระดาษมาหนึ่งแผ่นครับ อันเนี้ย เรื่องที่ตามมาคือคุณต้องไปสืบทรัพย์โดยปกตินะ ลูกหนี้เหล่านี้ ไม่มีทรัพย์ให้ยึดครับก็เลยเข้าตำราที่เขาพูดกันว่าไม่มีไม่หนีไม่จ่ายเพราะธนาคารก็ทำอะไรไม่ได้ถ้าเป็นลูกหนี้ครับที่ทำงานบริษัทครับ หลักเกณฑ์เนี่ยที่จะขอหักเงินเดือนเพื่อมาชำระหนี้ได้นะครับลูกหนี้จะต้องมีเงินเดือนประมาณ สองหมื่น ขึ้นไปฮัลโหลต่างจังหวัดครับที่ไหน สองหมื่น ครับเพราะฉะนั้นอันนี้สะท้อนกลับไปเรื่องความเสี่ยงของธนาคารพาณิชย์ทั้งนั้นนะครับธนาคารพาณิชย์ก็เลยอย่างที่บอกครับ เวลาทำนโยบายพวกนี้ทำกี่ครั้งต่อให้เป็นธนาคารของภาครัฐที่รัฐถือหุ้นสอง สองธนาคารใหญ่นะก็ทำไม่สำเร็จครับเพราะด้วยเหตุผลที่ผมพูดมาทั้งหมดเนี่ยอันนี้คือจากแบบคนอยู่ในระบบนะครับแล้วมองเห็นคนต่างจังหวัดจริงๆผมก็มีเรื่องมานำเสนอเพราะจริงๆความเชี่ยวชาญของผมเนี่ยมีอยู่ช่วงหนึ่งครับตอนผมเรียนปริญญาเอกเนี่ยผมก็ไปศึกษาเรื่องนี้มาแล้วคุณลองเปรียบเทียบดูนะครับเรื่องนี้เคยใช้ในประเทศไทยนะครับเรื่องนี้นะครับชื่อเรื่องว่า Microfinance ครับภาษาไทยคือสินเชื่อขนาดจุลภาค ไอ้ Microfinance เนี่ยมันเริ่มต้นที่บังกลาเทศอินเดียเนาะนะครับโดย เจ้าของเนี่ยคือดร.มูฮัมหมัดยูนุสซึ่งอันเนี้ยเขาได้รางวัลโนเบลด้วยนะครับ วิธีการของ Microfinance เนี่ยนะครับก็คือว่าเขาปล่อยกู้ในจำนวนเงินไม่เยอะครับให้กับคนด้อยโอกาสและไม่มีสินทรัพย์ค้ำประกันด้วยเพียงแต่ว่าตอนเขาเริ่มต้นนะที่ผมศึกษาเลยนะ เขาใช้เรื่องของการออมและใช้เรื่องของมาตรฐานกลุ่มเขาใช้คนห้าคนครับตอนเริ่มต้นนะ คนแรกกู้คนต้องหาคนอื่นอื่นมาแล้วคนอื่นต้องออมก่อนนะครับถึงจะสามารถปล่อยกู้ได้แล้วจำนวนเงินที่ปล่อยกู้มันไม่ได้เยอะมันจะกลายเป็นว่าเหมือนกับมันจะเป็นเรียกว่าเป็นเป็นคลื่นความสัมพันธ์ต่อกันนะทุกคนจะต้องช่วยกันดูแลเพราะถ้าเกิดคนนึงเหมือนกับ เอาไปแล้วไม่จ่ายครับที่เหลือที่หามาทั้งหมดต่อกู้ไม่ได้อันนี้คือตอนแรกนะปัจจุบันมันเปลี่ยนไปเยอะแล้วแต่หัวใจสำคัญของ Microfinance นอกจากเรื่องจำนวนคนในการรับผิดชอบนะครับคือเรื่องนี้ครับอัตราดอกเบี้ยอัตราดอกเบี้ยของ Microfinance สูงมากนะครับในบางประเทศเนี่ยต่อเดือนนะเผลอๆร้อยละยี่สิบ เพื่อดึงดูดให้ธนาคารครับเข้ามาปล่อยสินเชื่อให้กับเหล่า private sector คือเหล่าแบบธุรกิจขนาดเล็กพวกนี้บางคนเนี่ยเล็กกว่า เอส เอ็ม อี ด้วยซ้ำไปเป็นธุรกิจส่วนบุคคลธุรกิจครอบครัวขนาดเล็กขายก๋วยเตี๋ยวขายลูกชิ้นอะไรแบบนี้สมมุตินะ แบบในประเทศไทยนะ แต่ดอกเบี้ยสูงไงเพราะฉะนั้นความเสี่ยงเขาเลยลดลงจากการได้ดอกเบี้ยสูงแล้วเขากำไรจากส่วนนี้นะครับก็ Microfinance เนี่ยแม้แต่ประเทศที่เจริญแล้วบางประเทศก็ใช้ครับแล้วก็หลักเกณฑ์ในการปล่อยเนี่ยมันจะค่อนข้างยุ่งยากน้อยกว่าอันนี้ฝากต้องไปศึกษาดูประเทศไทยเคยเอามา แต่ไม่ประสบความสำเร็จเลยทั้งธนาคารเดียวครับเพราะว่าไปไม่ถึงอาจจะมีปัญหาหลายอย่างซึ่งผมไม่รู้ด้วยนะอันนี้ต้องยอมรับนะครับแต่ว่าหลักๆที่ผมเข้าไปดูเนี่ยที่เป็นของกลุ่มสหกรณ์หรือว่าอะไรเงี้ยครับก็จะเป็นอารมณ์แบบมีคนซื้อคนค้ำอะไรอย่างเงี้ยคือไม่ได้เอาของเขามาทั้งหมดหลักเกณฑ์มันไม่ได้ ด้วยเหตุผลทั้งหมดเนี่ยแหละครับคือภาพรวมสรุปที่บอกว่าทำไมทำไม ทำให้ตายอ่ะจะเป็นวาระแห่งชาติขนาดไหนคุณก็แก้หนี้นอกระบบไม่ได้เพราะว่าการเข้าถึงแหล่งเงินทุนครับมันยากผู้ให้บริการก็มีความเสี่ยงสูงมากกว่าผลตอบแทนจะได้รับเนาะแล้วก็เป็นเรื่องของระบบอีกด้วยครับที่ตอนท้ายเนี่ยระบบในการที่จะทำให้เขาได้คืนนะครับหลังจากจบกระบวนการยุติธรรมไปแล้วเนี่ย มันไม่ได้อะไร อันนี้ก็เลยทำให้ธนาคารไม่อยากปล่อยอ่ะแต่คนกู้อยากกู้นะครับก็เลยต้องไปหาคนที่เขาปล่อยนอกระบบให้ตัวเองกู้ครับแล้วก็ยอมผ่อนไปแล้วก็ทำให้เราก็ต้องวนกลับมาแก้ปัญหาหนี้นอกระบบในทุกทุกรัฐบาลกันอยู่แบบนี้ครับแล้วคุณคอยดูนะในภาวะเศรษฐกิจไม่ดีนะครับอันนี้ก็จะเป็นโอกาสให้เหล่าบรรดาหนี้นอกระบบแบบนี้เพราะว่าตัวสถาบันการเงินที่มีแบงก์ชาติกับดูแลเขาติดหลักเกณฑ์หลายอย่างเนาะแล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็คือว่าเขาเองอะช่วงเนี้ย เท่าที่ผมเห็นตัวเลขหลังบ้านมานะปล่อยไปก็เก็บหนี้ไม่ค่อยได้นะตามระบบขนาดเป็นคนที่อยู่ตามระบบแล้วนะครับเอาละวันนี้มาคุยกันเท่านี้เดี๋ยวอาทิตย์อื่นนะครับหรือว่า อี พี อื่นเนี่ยมีเรื่องอะไรผมมีหลายเรื่องแหละที่อยากจะคุยนะครับก็ฝาก ทุกท่านไปแชร์แล้วก็ไปส่งต่อนะครับ เพราะว่าคิดว่าอยากให้เป็นไอเดียแล้วก็บางทีอ่ะแม้แต่ภาคการเมืองอ่ะผมก็อยากให้คุณแชร์ไปถึงนะ เพราะว่าบางส่วนก็อาจจะเข้าใจหรือไม่เข้าใจทั้งหมดนะครับ ก็อยากให้เสียงเนี้ยช่วยให้คนนะครับที่เป็นคนตัวเล็กลืมตาอ้าปากนะครับอ่ะฝากไว้นิดนึงครับ ผมมีหนังสือนะครับที่ร่วมกันเขียนนะครับกับเหล่าบรรดากูรูทางการตลาดหลายคนนะครับ ก็เรียกว่าเป็นด็อกเตอร์ที่อยู่ในวงการทำธุรกิจจริงเนาะคร่ำหวอดเลยนะครับ เป็นหนังสือการจัดการการตลาดนะครับในยุคดิจิทัลเนาะเป็น Marketing Management from Digital Perspective นะครับ ก็ตอนนี้น่าจะมีวางอยู่ที่ศูนย์หนังสือจุฬาแล้วก็มีออนไลน์ คุณก็ลองไปดูแล้วเผื่อใครอยากจะเริ่มต้นมันเหมาะสำหรับคนที่ หนึ่ง เริ่มต้นทำการตลาดแล้วอยากเข้าใจนะครับ การตลาดไม่ใช่งานขายนะ การตลาดเนี่ยมันไปมากกว่านั้น แล้วเล่มนี้มันไปถึงแตะที่เขาเรียกว่า Metaverse Marketing นะครับหรือ Meta Marketing เนี่ยที่เป็น Marketing หกจุดศูนย์ ของ Kotler ตัวล่าสุดนะ อันนี้ก็เลยอยากให้คุณไปลองดู Beginning ใช้ได้ครับ คนทำดิจิตอลแบบเริ่มต้นใช้ได้ คนทำธุรกิจแบบเริ่มต้นใช้ได้ คนทำธุรกิจ คนทำดิจิตอลแบบกลางใช้ได้ เพื่อความเข้าใจมากกว่านั้น ส่วนใครอยากเรียนตัวเป็นๆนะครับกับผมก็ไปเจอกันที่ มหาวิทยาลัยรามคำแหงเนาะโครงการ เอ็ม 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 คุณลอง search แล้วกันนะ เอ็ม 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 สาม เอ็ม นะ รามคำแหง อันนี้ก็สอน Marketing กับ Digital Marketing อยู่ที่นั่นนะครับ อันนี้เราจะไปคุยกันแบบในคลาสสดๆเนาะจริงๆเขาไม่ได้ให้เราโปรโมทหรอกแต่ไหนคุยแล้วก็คุยเลยแล้วกันนะ วันนี้ไปแล้วครับ บ๊ายบาย